สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 4-10 กันยายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของชัยชนะนะคะ หรือการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปสู่สิ่งใหม่ ด้วยการใช้ความคิดใช้เหตุใช้ผล เรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้เหมาะกับการติดต่อพูดคุย การเจรจาเพื่อต่อรองต่างๆค่ะ มีมุมมองที่แพ้หรือชนะหรือเสมอก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการประนีประนอม ภาพรวมนะคะ ช่วงนี้บางรายอาจจะเจอปัญหาจุกจิก หรือการที่ต้องพักผ่อนนะคะ การที่ต้องปลีกวิเวก เพื่อคิดนะคะ เพื่อให้มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น หากทำงานช่วงนี้อาจจะมีความขัดแย้งกับหุ้นส่วนนะคะ หรือมีความยุ่งๆเกิดขึ้นได้ บางรายนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจที่ทำอยู่อาจจะมีการสูญเสีย หรือมีการใช้จ่ายเพื่อซ่อมแซม เพื่อการลงทุนต่อยอดเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินช่วงนี้เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินที่มากนะคะ รายได้อาจจะยังไม่ค่อยพอ หรือมีเรื่องจำเป็นนะคะ ภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ด้วยความจำเป็นบางรายเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะ การต้องรักษาตัวหรือการดูแลตัวเอง การซื้อของนะคะ การที่ต้องใช้จ่ายเพื่อ ซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ ในบางสิ่งบางเรื่องเกิดขึ้นได้ สุขภาพเกี่ยวกับภาพรวมนะคะ จะมีเรื่องเจ็บออดๆแอดแอดเกี่ยวกับโรคประจำตัว หรือมีผู้ใหญ่นะคะที่รักที่เคารพ เจ็บป่วยทำให้เป็นห่วงได้นะคะ บางรายเกี่ยวกับการผ่าตัดการรักษาเล็กๆน้อยๆ คนโสดสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของการมีความสุขกับชีวิตโสดนะคะ ถ้าพบรักช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของอีโก้หรือความคิดเห็นที่ยังไม่ลงตัวกันมากนะคะ ทำให้ต้องดูใจ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักต้องใช้เหตุใช้ผล เปิดใจนะคะ รับฟังเหตุผลของแต่ละฝ่าย ก็จะประคับประคองความรักไปได้นะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของความจำเป็นนะคะ การเอื้ออาทรดูแลกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ทำให้อาจจะไม่หวานมากนักนะคะ แต่ก็พึ่งพากันได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ